สวัสดีครับเจอผมใช้เดวันรัชดาอีกแล้ววันนี้ผมจะพาไปกินอะไรครับผมอยากรู้ละสิตามผมไปดูครับผมเพราะวันนี้ผมมีสโลแกนที่ว่าดิบและเด็ดครับไปร้านแรกผมจะเริ่มลำดับจากอะไรที่ถูกที่สุดก่อนนะไป ถึงแล้วครับผมร้านแรกของเราโอ้โหซูชิครับผมอยู่ล็อก K78 ฮะนี่ร้านแรกซูชิต้องมีปลาดิบอยู่แล้วครับตามไปดูกัน ถึงแล้วครับร้านแรกของเราดิบและเด็ดฮะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกับร้านหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผมพี่
ชื่อปิยพลครับ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรพี่
โอ้โหซูชิครับ
ล็อกอะไรนะพี่
ล็อก K78 ครับ
นี่ขายโอ้โหซูชิขายอะไรบ้างซูชิอย่างเดียวเลยไหม
ใช่
นี่มีซูชิทุกหน้าเลยไหมพี่
ทุกหน้าเลยครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับร้านนี้
10 บาทครับ
10 บาทสำหรับร้านนี้แล้วผมมาในธีมดิบและเด็ดพี่ครับผมมาในธีมดิบและเด็ดฉะนั้นของดิบอะไรเด็ดๆบ้างมีแนะนำผมไหมฮะ
มีครับ เป็นแซลมอนสดครับ
อะไรพี่เอาจัดมาให้ผมสักหนึ่งที่ครับผม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปรอชิมตอนนี้ให้พี่เขาไปเตรียมก่อนครับ นี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับนี่
เชิญเลยครับ
ยังไง น่ากินมาก อย่างนี้คำเท่าไหร่ครับพี่
20 บาทครับ
20 บาทโอ้โหเป็นไงชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมใครที่อยากกินแบบนี้นะล็อก K78 โอ้โหซูชิครับ โอ้โหซูชิสมชื่อฮะอร่อยจะร้องโอ้โหเลยใครอยากมากินนะฮะดิบแต่เด็ดเมนูแรก20 บาทเมนูถัดไปผมจะกินอะไรตามไปดูดีกว่าเดี๋ยวผมรีบกินเมนูนี้ให้หมดก่อนฮะ ชวบถึงแล้วครับร้านที่2ของผมครับผมนี่ ดิบปะดิบพอไปนี่ดูเต้นอยู่ในนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านกุ้งเต้นรัชดา
ใช่ค่ะ
กุ้งเต้นรัชดาล็อก K22 ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างฮะ
พวก
ไหนขอดูหน่อยครับนี่ยำกุ้งเต้นดิบตุก
ค่ะ
นะกุ้งเต้นห่อสาลายยำกุ้งเต้นหม่าล่ายำหอยนางรมด้วยทั้งทีฮะต้องกินกุ้งเต้นนะกุ้งเต้นให้ผมหนึ่งที่ฮะไหว้กันให้เห็นเลยดูดิเดี๋ยวรอเขาทำเสร็จก่อนดูเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
ค่ะ
นี่ได้แล้วหูยดูดิ ดีดกันแบบว่า นี่สดพอไหม อร่อยมากนะคือนะฮะกุ้งเต้นสดๆดีๆแบบนี้นะฮะนี่เลยกุ้งเต้นรัชดาล็อก K22 ครับ มาอีกหนึ่งร้านครับผมดิบและเด็ดของเราเมื่อกี้นี้ไล่เบาๆไปนะจากซูชิยำกุ้งเต้นต่อมานี่พาหมึกช็อตน้องพามากินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่ร้านหมึกเป็นซาซิมิ
ซาซิมิใช่ค่ะ
ล็อก K20
20
อยู่ใกล้ๆกับเมื่อกี้นี้เลย กุ้งเต้นใครที่ชอบกินของดิบๆนะมาได้เลยนี่ร้านนี้จากกุ้งเต้นเดี๋ยวมาใกล้ๆกันฮะร้านนี้ขายอะไรบ้างครับผมก็จะมีหมึกช็อต
มือช็อตแล้วก็มือซาซิมิแล้วก็มือสับ
นี่เรากินเนี่ยอันนี้เป็นๆเลยใช่ไหมหมึกช็อต่ก็คือเอาหมึกเป็นๆใส่
ใช ใส่
ลงไปในน้ำจิ้ม
ลงไปในน้ำจิ้ม
ให้มันดูดน้ำจิ้มแล้วกินเป็นๆเลย
ใช่แล้วก็กินเลยค่ะ
จัดมาพี่ขอหมึกช็อตให้ผมหนึ่งที่ฮะ นี่เมนูนี้ได้มาแล้วฮะทำไมมีแต่แก้วมันต้องทำยังไงต่อครับพี่
ใส่หมึกค่ะ
อ๋อคือเดี๋ยวตักหมึกใส่นี้เลย
ใช่ค่ะ
บอกแล้วของดิบเด็ดๆเยอะแยะฮะลองมาดูได้หมึกเป็นซาซิมิ K20 ครับเด็ดจริง แล้วมีซาซิมิด้วยใช่ไหมพี่ก็คือไซส์ใหญ่ๆในตู้นี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือหั่นทำซาซิมินะใครอยากกินนะผม
ใช่ค่ะ
ดิบและเด็ดผมแนะนำเลยฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านที่ 4 แล้วนะครับผมสวัสดีก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับผมพี่
ร้านทะเลชีสครับผมแต่ผมซื่อสิทธิ์นะครับผม
ทะเลชีส อ๋อเป็นผู้จัดการร้านนี้ใช่ไหมพี่ผมพี่
ใช่ครับผมร้านอยู่ล็อกคิว10ครับผม
Q10
ใช่ครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วร้านทะเลชีสน่าจะขายเป็นพวกอาหารทะเลอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มีพวกเล้งพวกกุ้งถังมีพวกซี่โครง
อ๋อมีเล้งกุ้งถังซี่โครงบาร์บีคิวอะไรพวกนี้ด้วยแต่วันนี้ผมมาในธีม
มีครบเลยครับ ใช่ครับ
ดิบและเด็ดพี่เตรียมไว้ให้แล้ว เป็นเมนูอะไรครับผมพี่
เป็นเมนูหอยนางรมครับ
หอยนางรมตัวเท่ามืออะพี่ มันคือหอยนางรมอะไรฮะ หอยทะเลเหรอครับพี่ยังไง
ใช่ครับเป็นหอยทะเล
ผมต้องลองชิมหน่อย ผมต้องแซะมันออกก่อนใช่ไหมฮะ
ได้
อ้าวน้ำจิ้มใส่เลยเยอะๆ มาพริกเผาหน่อยแล้วกันฮะ นี่ขาดไม่ได้เลยพี่เขาเอามาให้
ใช่ครับ
มันคือ
เป็นยอดกฐินครับ
ยอดกฐิน
ใช่
มันหวานมากเลยพี่
ใช่ครับมันจะออกรสหวานๆนิดนึงครับผม
แล้วผมรู้สึกว่า มันไม่เหนียวเหมือนหอยตัวเล็กๆด้วย
ไม่เหนียวครับไม่เหนียวครับ
มันหวานมากเลย
มันจะใช่ครับ
บอกตามตรงว่าผมเพิ่งเคยกินหอยนางรมตัวใหญ่แบบนี้ครั้งแรก ร้านเปิดทุกวันไหมพี่ร้านนี้
เปิดทุกวันครับ
มาได้ครับผมทะเลชีสอาหารดิบอย่างเดียวนะ แต่วันนี้ผมมาในธีมดิบและเด็ดเด็ดจริงๆ ใครที่อยากลองกินฮะ หอยตัวเท่าฝ่ามือฮะ ตัวร้อยนี่ขายเป็นเซตใช่ไหมพี่
ขายเป็นเซตครับผมเซตหนึ่งสามตัวแล้วก็จะมีเซตหกตัว
เซตหนึ่ง 3ตัว อ๋อมีเซต3ตัวกับ6ตัว นี่คือเซตใหญ่สุด6 ตัวทะเลชีสบาร์บีคิวครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
อร่อยจัด เป็นยังไงกันบ้างครับผม ดิบและเด็ดที่ผมพาไปกินวันนี้ ดิบและเด็ดอย่างที่ผมบอกจริงไหมฮะ เริ่มตั้งแต่ซูชิเลยครับผมไล่ระดับราคาไปนะ ซูชิคำละ 20 บาท ยำกุ้งเต้น สดสดดิ้นดีกันแบบดุ๊บดิบดุ๊บดิบดุ๊บดิบเลย กล่องที่คุณเห็นไว้ 80 บาท ประมาณหมึกช็อต แล้วก็อีกอย่างสุดท้ายที่เราไปกินนะฮะ หอยนางรม หอยนางรมทะเลดูดิฮะ ตัวเท่าฝ่ามือผม ใครที่อยากกินอะไรที่เรียกว่าว้าวๆอย่างนี้นะฮะ ดิบและเด็ดตลาดเดอะวันรัชดาของเรายินดีต้อนรับครับ